สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 17 กันยายน 2564 เป็นเกมพบกันระหว่างทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมลีดส์ยูไนเต็ด ในการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021-2022 โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะอันดับที่ 19 ค่ะ ลงเตะ 4 นัดยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลย เสมอ 1 แพ้ 3 ครั้งเก็บได้ 1 แต้ม นัดที่ผ่านมานะคะออกไปเยือนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ แพ้ยับกลับมาด้วยสกอร์1-4 ผลงาน 5 นัดหลังนะคะไม่ดีเอาเสียเลย เสมอ 2 แพ้ไปถึง 3 ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทีมเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะคะลงเตะ 4 นัดก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เหมือนกันค่ะ เสมอ 2 แพ้ 2 เก็บได้ 2 แต้ม อยู่อันดับที่ 17 นัดที่ผ่านมานะคะ แพ้คาบ้านให้กับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์0-3 แถมโดนใบแดงด้วย 1 ใบ ผลงาน 5 นัดหลังนะคะ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ครั้งด้วยกันค่ะ มาดูที่การพบกัน 5 นัดหลังสุดนะคะ ทั้ง 2 ทีมนะคะทำผลงานได้ใกล้เคียงกันเลยทีเดียว โดยชนะไปทีมละ 2 ครั้งและเสมอกันไป 1 ครั้ง นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2564 ทีมลีดส์ยูไนเต็ดนะคะบุกมาชนะทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยสกอร์2-1 ค่ะ มาต่อที่ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามในเกมนี้นะคะ เริ่มจากทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะ มาด้วยระบบการเล่น 5-4-1 ผู้รักษาประตูนะคะก็เป็นเฟรดดี้วูดแมน แผงหลัง 5 คนนะคะเป็นแมตต์ลิชี่ ฟาเบียนชา จามารัสเซเลส เปเดริโก ฟานาเดส และซาเบียมากินโยค่ะ กองกลาง 4 คนนะคะเป็นโจเอลิตัน ไอแซคเฮเดน โจวินล็อก และมิเกลอามิรอน ส่วนหน้าเป้านะคะเป็นอลันแซมแมสซิแมงค่ะ มาดูทางด้านทีมลีดส์ยูไนเต็ดกันบ้างนะคะ มาด้วยระบบการเล่น 4-1-4-1 ค่ะ ผู้รักษาประตูนะคะก็เป็นอิรันเมสลีเย่ คู่เซนเตอร์ฮับนะคะเป็นเลียมคูเปอร์ค่ะ ยืนคู่กับลุคไอลิง ส่วนแบ็กซ้ายนะคะเป็นจูเนียร์ฟรีโป แบ็กขวาเป็นสจวตดันลัส กองกลางตัวรับนะคะเป็นคราวินฟิลิป แผงมิดฟิลด์4คนนะคะเป็นแจ็คเดวิดฮาริสัน มาแตงอุชกริต โรดิโกโมเรโน และราฟินยาค่ะ ส่วนหน้าเป้านะคะเป็นแพทริกแบมฟอร์ดค่ะ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะคะ ราคาเปิดมาที่ทีมเยือนเป็นต่อปปค่ะ ดูจากราคาแล้วนะคะ น่าจะเป็นเกมที่สูสีกันพอสมควร เพราะฟอร์มการเล่นไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ คาดว่าเกมนี้นะคะทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน น่าจะเน้นเพื่อเก็บแต้มให้ได้ในเกมนี้ค่ะ และทีมเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะคะนักเตะตัวหลักๆทั้งเจ็บและติดโทษแบน แถมระบบไม่ได้แข็งแกร่งสักเท่าไหร่ น่าจะเป็นทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะที่ทำได้ดีกว่า อย่างน้อยน่าจะมี1แต้มไว้ในมือค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุกค่ะ เพียงแค่เพื่อนสมาชิกทุกท่านเลือก 3 คู่จาก 4 คู่ด้านบนทายถูกทั้ง 3 คู่เต็มๆนะคะ รับไปทันที 1,000 บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตามแล้วเลือกคู่ที่ใช่ใจที่ชอบ ส่งมาที่ Line @heng88 ค่ะ หรือดูกติกาเพิ่มเติมที่ใต้คลิปด้านล่าง ถูกปั๊บรับยุทธพร้อมเครดิตทันที 300 บาทฟรีๆกันเลย อย่าพลาดนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแห่ง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ